สวัสดีทุกคน วันนี้มาดามรัญจวนมากับคลิปแรนดอมนะคะ มาดูกันตามหัวข้อว่า เราควรเดินหน้าหาคนใหม่หรือรอคนเก่ากลับมาดี เป็นคลิปแรนดอมนะ ดูเพื่อความบันเทิงขำๆ ไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะ บางคนกำลังอยู่ในขั้นตอนที่อยากจะเริ่มต้นบางอย่างเนาะเหมือนคิดอยากจะเริ่ม อยากจะทำบางอย่าง แต่อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยกลัวการตัดสินใจของตัวเองมันผิดพลาดอะไรอย่างนี้อ่ะเรามาดูคลิปนี้การปล่อยจอยนะไม่ต้องเป็นซีเรียสเพราะว่าอาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อาจจะตรงมากตรงน้อยหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ เอามาดูกันก่อนดีกว่าว่า ในปีนี้เขาจะกลับมาไหมอ่ะฉันดูในปีนี้ฉันไม่ได้ดูใน3 เดือนแล้วกันดูในปีนี้นะจากวันที่คุณดูคลิปเนี่ยเขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงเนี่ยเขาจะกลับมาหาคนกองนี้ไหมคะ ขอ5 ใบ ไม่ว่าคุณจะอยู่กันในสถานะใดก็ตาม มาดูซิว่าเขาจะกลับมาไหม6 ถ้วยจริงๆมันมีความผูกพันบางอย่างอยู่นะ เนี่ยเธอสั่งให้ฉันรอฉันก็รออย่างมีความหวังอ่ะ เรามองว่า มีโอกาสที่จะเวียนกลับมานะคะ จริงๆเรารู้สึกว่าคุณสองคนนะมีการส่องมีการมองมีการเห็นกันอยู่นะสำหรับบางคนนะ เห็นได้มองได้ส่องได้บางทีอาจจะมีการพูดคุยได้แต่มันจะไม่ได้กลับมาในเชิงกิจจลักษณะสักเท่าไหร่แต่ถามว่าจากหน้าไพ่อ่ะ ตัวคุณน่ะก็ไม่ได้ move on หรือทำอะไรมากมายกับชีวิตนะคะยังเฝ้ารอเขาอยู่ฉะนั้นถ้าถามว่าเขามีโอกาสที่จะกลับมาไหมในปีนี้เรามองว่ามีโอกาสที่จะกลับมานะ เป็นการกลับมาแบบไหนล่ะความสัมพันธ์จะเป็นแบบไหนถ้าเกิดเขากลับมาขอ5 ใบดูสิดูสิ คนที่ดูคลิปนี้ระวังความคิดเยอะคิดมากของตัวเองอาจจะทำให้ตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าได้เหมือนกันนะดูหน่อยๆดูเศร้าๆ ความสัมพันธ์ก็เหมือนการกลับมาของคนเจ้าชู้อยู่นะมันก็ยังมีความเจ้าชู้มีความหลั่นล้าแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมามาหายหายไปไปมามาอารมณ์นั้นได้มันอาจจะทำให้เรากลับมาเครียดกลับมาซีเรียสกับความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอดู6 ดาบที่เป็นยังไง ขยาย6 ดาบ3 ใบสิไพ่ แต่เรารู้สึกว่าด้วยความที่คนกองนี้ยังรักอ่ะก็เลยยังให้โอกาสเขา ยังให้ความสำคัญกับเขาแบบลองให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งซิว่ามันจะดีไหมมันจะโอเคไหมบางทีความรักเนาะมันอาจจะทำให้เขามีการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีก็ได้แล้วรู้สึกว่าคนกองนี้ค่อนข้างที่จะหวังอยู่แล้วก็มองโลกในแง่ดีอยู่แต่ถามว่าเขามีความรู้สึกดีๆกับคุณไหมเรามองว่าจากหน้าไพ่ก็ยังมีความรู้สึกดีๆนะแต่ความสัมพันธ์มันก็ยังออกแนวแบบว่าเที่ยวมาเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยยังดูไม่ชัดเจนอยู่เหมือนกันและกลับมารอบนี้เนี่ยเขาจะชัดเจนจะมีความสัมพันธ์ที่จริงจังกับคนกองไม่ใช่กองนี้ไหมคนที่มาดูคลิปนี้ไหมคะ ขอ5ใบถ้ากลับมารอบนี้ของเขาเนี่ย เขาคนนั้นจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนมันมั่นคงไหม ขอ5ใบ9เหรียญ4ถ้วย มันเหมือนคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขานิสัยยังไง เขาเป็นคนยังไงความสัมพันธ์มันเป็นไปได้มากสุดขนาดไหน เหมือนอยู่เป็นจริงๆอ่ะคุณอยู่ด้วยตัวคนเดียวได้นะอยู่เป็นโสดได้นะแต่อาจจะมีบางอย่างที่ยัง คำนึงคิดถึงเขายังนึกถึงเขาบางคนอาจจะเป็นเรื่องของแบบว่า รูปรสสัมผัสเสียงบางอย่างที่มันยังตรึงตราตรึงใจ คุณก็รู้แหละว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันคงเป็นไปได้มากกว่าที่เป็นอยู่ไม่ได้ถ้าถามว่าเขาจะมีความสัมพันธ์จริงจังกับคุณไหม เรามองว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ออกแนวจริงจังขนาดนั้น อาจจะมีความสัมพันธ์จริงจังแต่ก็แค่อาจจะชั่วคราวไม่ได้ตลอดเวลามันเหมือนแบบเขาเข้ามาเพื่อ อยากมีเราอยู่ในชีวิตในช่วงเวลานั้นเฉยๆแต่อาจจะไม่ใช่หมายถึงว่าตลอดไปนะถ้าจากหน้าไพ่นะ อารมณ์มันอาจจะซีเรียสมันอาจจะเครียดไปเหมือนกันนะคะแล้วมาดูซิว่าแล้วเขาคนนั้นมีความรู้สึกดีๆให้กับเราไหม ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ขอ3ใบแล้วกัน แล้วก็ในที่นี้ฉันรู้สึกว่าใครบางคนอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาคุยเข้ามาดีลแล้วด้วยซ้ำแต่ใจยังไม่ลืมคนเก่า ให้ระวังไว้หน่อยแล้วก็อีกในกรณีนึงก็คือเขาอาจจะมีคนที่เขาผูกใจอยู่เนาะอยู่ในใจเขาที่เขาก็อาจจะไม่ลืมเหมือนกันก็ได้ ถ้าถามว่าเขารู้สึกกับเรายังไงเหรอ คุณดีลกับคนที่เขามีเจ้าของหรือเปล่านี่ถามก่อนนะมันเหมือนเขารู้อะว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ดีเขารู้ว่าคุณก็เป็นความรักที่ดีสำหรับเขานะแล้วก็คุณดูค่อนข้างที่จะคลั่งไคล้เคซี่เขาดูรักเขาเหมือนแบบว่าเป็นแฟนคลับเป็นติ่งไอดอลอะไรประมาณนั้นในสายตาเขาแล้วก็เรารู้สึกว่าจริงๆเขาก็สนใจคุณเขาก็ชอบคุณแต่มันเป็นการชอบแบบ ในเชิงของ ไม่ได้ความบริสุทธิ์ใจหรือไม่ได้ความรักบริสุทธิ์ใจสักเท่าไหร่อ่ะ เนื่องด้วยเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วก็ได้นะจริงๆเขาก็รู้สึกว่าคุณนะเป็นคนที่ดีนะเป็นความรักที่ดีนะแต่มันอาจจะไม่ใช่ในจุดที่เขารู้สึกว่ามันเหมาะสมกับเขาจริงๆก็ได้ อ่ะขออีก3ใบด้วยว่าเขารู้สึกยังไงกับคนกองนี้อีก เหมือนคนคนนั้นก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เขาเต็มที่นะถ้าเกิดเขามีคนของเขาอยู่แล้วอะก็แอบเหล่คุณแอบชอบคุณ เนี่ย จริงๆก็มีความรู้สึกดีๆให้คุณนะแต่เป็นความรู้สึกที่มันอาจจะต้องเก็บไว้ในใจอ่ะ ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ไม่สามารถที่จะไปถึงขั้นนั้นได้แล้วบางทีเขาอาจจะรู้ว่าคุณนะอยากที่จะแต่งงานกับเขาด้วยซ้ำอยากที่จะคบหาจริงจังกับเขาด้วยซ้ำแต่บางทีเขาอาจจะไปถึงณจุดนั้นสำหรับคุณไม่ได้นะ ในที่นี้มันอาจจะสลับกันได้มันอาจจะเป็นความรู้สึกคุณที่คุณอยากจะมีกับเขาก็ได้หรือเป็นความรู้สึกที่เขาอยากจะมีกับคุณแต่ถ้าเป็นความรู้สึกนี้ที่เขาอยากจะมีกับคุณน่ะ เรามองว่าเขาทำได้อยู่แล้วถ้าเขาจะทำแต่เขาไม่ทำมากกว่าฉะนั้นเราเลยรู้สึกว่าเขาอาจจะรู้ว่าคุณน่ะรักเขาถึงขั้นไหนอยากมีความสัมพันธ์ในระดับไหนเป็นไปในเชิงไหนแล้วจริงๆคุณก็เป็นความรักที่ดีให้กับเขาได้แหละแต่เขาอาจจะไม่สามารถรับความรักนั้นได้แค่นั้นเฉยๆก็ได้ ก็เป็นดวงโดยรวมเนาะไม่ต้องไปซีเรียสถ้าจะอ่านให้ฟินได้ไหมได้ ว่าเขาก็รักคุณเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคู่บารมีเหมือนกันแต่เราเลยรู้สึกว่าจากหน้าไพ่อ่ะมันเหมือนมีบางอย่างมันติดขัดนะถ้าเกิดเขาจะคบเราจริงจังเขาคงคบไปนานแล้ว ฉะนั้นดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะคะมันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนเนาะมาดูส่วนตัวไพ่อาจจะไม่เป็นผลไพ่อย่างนี้ก็ได้นะแล้วมาดูซิว่าถ้าเกิดคนกองนี้อ่ะ move on ไปหาคนใหม่ไปหารักใหม่เนี่ย ในปีนี้จะมีรักดีๆเข้ามาในชีวิตไหม เอาถามก่อนว่าถ้าเกิดคนกองนี้ move on ไปในเส้นทางที่ไม่มีเขาคนนั้นแล้วชีวิตจะเป็นไปในทิศทางไหนละกันมา ในที่นี้อาจจะไม่ได้ไปโฟกัสว่ามีรักใหม่นะ ไปเรื่อยๆกับชีวิตดูสิว่าจะเป็นไปยังไง เนี่ยมีการเริ่มต้นบางอย่างใหม่และเป็นการเริ่มต้นที่เหมือนเราเพิ่งปลูกเมล็ดพันธุ์น่ะแล้วบางคนด้านการเงินการงานอาจจะรุ่งมากกว่าเดิมก็ได้นะคะ ขนาดฉันรู้สึกว่า ไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องของความรักใหม่นะจ๊ะแต่มีคนมาขายขนมจีบให้เธอนะคะฉันบอกเลยนะจ๊ะมีคนมาขายขนมจีบให้เธอแล้วก็คนเก่าๆก็มีการวนเวียนกลับมาเหมือนกันทำให้เธอรู้สึกลังเลใจแต่เธอทำไงเธอเลือกได้ คนใหม่ก็ดีคนเก่าก็ใช่อารมณ์แบบนี้หรือเปล่าอย่าเก็บเธอไว้ทั้งสองคนหรือเปล่า บางคนอาจจะดีลกับต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาได้แต่ทั้งสองคนเนี่ยคารมเรามองว่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะมีความเจ้าชู้เล็กๆแล้วก็มีเสน่ห์ในตัวเองคนหนึ่งอาจจะมีอายุมากกว่าหรือเป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนได้เหมือนกันนะ เรารู้สึกว่าชีวิตคุณอะมันจะมีใครวนเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆในที่นี้เรารู้สึกว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่ในเรื่องของเชิงของความรักอย่างเดียวก็มีมิตรภาพดีๆมีมิตรภาพดีๆมีคนคอยอุปถัมภ์คอยค้ำชูมีคนคอยมาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยื่นเสนอสิ่งดีๆให้อยู่แล้วเรื่อยๆอยู่แล้ว จริงๆเราเลือกชีวิตเราได้นะคนกองนี้ ก็ดูสดใสนะถ้าเกิดเธอเลือกที่จะแบบว่าเดินหน้าหาคนใหม่หรือเดินหน้าไปในทิศทางชีวิตที่ไม่มีเขามันก็จะมีคนอื่นแวะเวียนเข้ามาแล้วก็เรารู้สึกว่าเขาก็อาจจะแวะเวียนเข้ามาเหมือนกันเพราะด้วยความที่มันขึ้น ในถ้วยอ่ะเรารู้สึกว่ามันก็จะเป็นแบบไปไปมามาตัดไม่ขาดยังกลับมาเช็คว่าคุณยังอยู่ที่เดิมไหมอารมณ์ประมาณนี้ได้นะคะ แล้วในปีนี้ถ้าเกิดคนกองนี้แบบว่า move on จริงๆหารักใหม่จริงๆจะเจอรักที่ดีเข้ามาในชีวิตไหมคะ ขอ5 ใบ คนกองนี้บางทีอ่ะอย่าโทษโชคชะตา โทษสเปคตัวเองก่อนเลยนะคะคุณชอบผู้ชายที่ดูแบบว่ามีเสน่ห์ดูแบดบอยดูร้ายๆดูแบบว่ามันมีการแบบเล่นเกมมีการหยั่งเชิงแล้วก็บางคนอาจจะหมายถึงการแซบเนาะบางคนจืดชืดก็อาจจะไม่ได้สนใจหนุ่มเนิร์ดก็อาจจะไม่ได้สนใจนะคะ บางทีอ่ะมันเป็นสเปคที่คุณอยากเจอสเปคที่คุณอยากได้อ่ะ ดังนั้นอย่าโทษโชคชะตาบางทีแบบว่าโทษว่าทำไมฉันเจอแต่ผู้ชายไม่ดีฉันเจอแต่ความรักไม่ดีโทษสเปคตัวเองก่อนบางทีมันเป็นสเปคที่เราชอบนะจ๊ะ ถ้าเกิดถามว่าคนกองนี้จะได้เจอรักดีๆเข้ามาไหม <laughs> บอกเลยมีค่ะ มาแบบปุบปรับฉับพลันมาแบบไม่ทันคาดคิดบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่ทำในด้านของการเดินทางได้ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนได้หรือเกี่ยวข้องกับการเดินทางได้อาชีพการงานได้เนาะ หรือไม่ก็คนในเครื่องแบบได้แล้วก็การงานค่อนข้างที่จะดีนะคิงไม้ มีความเจ้าชู้ก็จริงคิงไม้แต่เป็นความเจ้าชู้ที่เกิดเขาโฟกัสใครแล้วเขาก็จะโฟกัสคนนั้นนะคะจะมีความแบบว่า รู้แหละว่าการเข้าสังคมทำยังไงรู้แหละการอ่อยการหยอดเป็นยังไงแต่เขาเลือกที่จะอ่อยที่จะหยอดกับเป้าหมายของเขาเฉยๆถ้าจากหน้าไพ่มาดามนะเรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างถ้าเขาเลือกแล้วเขาค่อนข้างที่จะจริงจังกับเราแล้วเป็นการเข้าหาที่แบบว่าปุบปับฉับพลัน แล้วเห็นอะไรไหมคิงไม้กับควีนไม้ขึ้นแล้วรู้สึกว่าก็จะเปิดโอกาสให้จักรวาลส่งใครบางคนที่เป็นคู่ของเราอีกคนหนึ่งเข้ามาเหมือนกันแต่ความสัมพันธ์อาจจะเป็นไปในแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ได้ดูหวือหวาคือเข้ามาอาจจะปุบปับฉับพลันแต่ว่าช่วงเวลาของการที่สานสัมพันธ์กันอาจจะไม่ได้หวือหวาหรือรวดเร็วทันใจขนาดนั้นก็ได้แต่มันมีความมั่นคงบางอย่างอยู่นะจ๊ะเธอ มีรักดีๆเข้ามาเหมือนกัน แล้วถ้าเลือกเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ถูกใช่ไหมที่รู้สึกว่า ควรเดินหน้าหาคนใหม่เนี่ยสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้เป็นเส้นทางที่ถูกหรือเปล่าคะไพ่ขอ5 ใบ โอ้ยฉันจะพูดอะไรได้เนี่ยหกไม้ขึ้นมาขนาดนี้แม้ว่าในใจคุณจะมีความขัดแย้งเหมือนกันนะว่าเอ้ยมันจะถูกเหรอมันจะใช่เหรอมาดามนู่นนี่นั่นแต่จริงๆแล้วไพ่บอกว่าคุณจะเห็นเองผลลัพธ์มันอาจจะต้องใช้เวลาเนาะว่าจริงๆแล้วการเลือก move on มาจากความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆความสัมพันธ์ที่มัน toxic อ่ะมันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เนี่ย แม้ว่าจะรู้สึกว่าในตอนนี้จะรู้สึกว่ามันจะใช่เหรอคะที่จะ move on มันจะเป็นเส้นทางที่ถูกต้องเหรอเพราะว่าใจเรายังถวิลถึงเขาใจเรายังคิดถึงเขายังนึกถึงเขายังมีเขาอยู่ในห้วงทุกความทรงจำอ่ะคุณก็เลยรู้สึกว่า ไม่อยากที่จะตัดสินใจอะไรนะตอนนี้จริงๆก็อยากอยู่เฉยๆก่อนแต่อีกใจหนึ่งก็อยากจะไปนะเพราะว่ามันรู้สึกอึดอัดมันรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่ายังไม่อยากไปเต็มที่อ่ะยังละล้าละลังยังรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะใช่เหรอมันจะนู่นเหรอฉะนั้นไพ่บอกเลยนะคะว่าการที่คุณตัดสินใจที่จะ move on อ่ะมันเป็นหนทางที่ถูกต้องนะแต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยอาจจะต้องใช้การทำใจหน่อยตอนนี้คุณอยู่ในช่วงของการเริ่มก้าวเดินเฉยๆ มันอาจจะดูเหนื่อยมันอาจจะดูยากมันอาจจะดูลังเลใจไม่แน่ใจแต่สุดท้ายแล้วคุณจะค้นพบว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณตัดสินใจน่ะมันเป็นเส้นทางที่ถูกต้อง มันเป็นเส้นทางที่ดีอีกเส้นทางหนึ่งบางคนอาจจะไม่ได้รุ่งเรื่องเกี่ยวกับความรักแต่เรื่องของการงานการเงินอาจจะรุ่งก็ได้ เธออาจจะไม่จำเป็นต้องมีแฟนเป็นตัวเป็นตนแต่ก็อาจจะแบบว่าลงคลิป TikTok เหมือนพี่คนนึงก็ได้ว่าเนี่ยทำงานมาเหนื่อยอะค่ะก็เลยชวนน้องเขามากินโอมากาเสะน้องเขาน่ารักมากเลยวันนี้ก็เลยชวนมาเป็นอีกครั้งหนึ่งจริงๆก็เคยนัดน้องมาแล้ว2 ครั้งอะไรอย่างนี้ เธออาจจะใช้ชีวิตไปในรูปแบบนั้นก็ได้เพราะว่ามันอาจจะทำให้เรามีความสุขมากกว่าก็ได้ ใครจะไปรู้เพราะน้องเขาก็เอาใจใส่ดีถูกปะล่ะ <laughs> เอามาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักให้คุณกองนี้นะคะในช่วงนี้3 ใบ ก็เป็นการฟังแบบปล่อยจอยนะไม่ต้องไปซีเรียสถ้าอยากซีเรียสก็อาจจะต้องมาดูดวงส่วนตัวดีกว่า ไพ่บอกว่าชีวิตเราอ่ะ มันมีการล้มลุกคลุกคลานมันมีความเจ็บปวดเกิดขึ้นก็เหมือนเราปั่นจักรยานแรกๆอะเนาะกว่าจะปั่นได้ก็อาจจะแบบว่ามีแผลอะไรบ้างแต่ว่าบาดแผลเหล่านั้นมันจะทำให้เราเติบโตขึ้นนะคะในเรื่องของความรักก็เหมือนกันมันอาจจะไม่ได้สุขสมหวังตลอดเวลาแต่มันก็มีโมเมนต์ที่มีความสุขถูกไหมมีโมเมนต์ที่มีความทุกข์แต่ก็ทำให้เรารู้สึกโตขึ้นเข้าใจความรักมากขึ้นมองโลกในแง่ดีขึ้นนะคะ ช่วงนี้ <laughs> บางคนอาจจะหมกมุ่นเกี่ยวกับความรักหมกมุ่นบางคนอยากจะได้จุดเทียนเรียกคนรักกลับมาเข้าไปอยู่ในพิธีกรรมที่แบบว่าให้ความรักสมหวังได้นะสำหรับบางคนเฉยๆนะเหมือนดูอ่ะเหมือนสนใจอ่ะหรือไม่ก็ลงละหน้าทองอยากทำเสน่ห์ให้ตัวเองอารมณ์ประมาณนั้นนะเหมือนอารมณ์คนอยากเล่นของอ่ะ อยากเสริมเสน่ห์ให้ตัวเองแต่สุดท้ายเรารู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะทำก็อาจจะน้อยนะไม่ได้ทำหรอกแต่อาจจะดูอยู่สนใจอยู่อะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้อาจจะต้องสู้กับความรู้สึกของตัวเองหน่อย แล้วก็อยู่กับตัวเองหน่อย อาจจะต้องเศร้าหน่อย อาจจะต้องเหงาหน่อย อย่างที่ไพ่บอกอะ มันอาจจะมีความเศร้า มีความเหงา มีบาดแผลไปบ้างในเรื่องของความรัก มันอาจจะไม่ได้สมหวังในแบบที่เราต้องการ แต่เราจะเติบโตไปกับมัน จะเติบโตในด้านของความรักด้านจิตวิญญาณนะคะ บางคนส่งมาเพื่อให้เราได้เรียนรู้ความรักอีกรูปแบบหนึ่งแค่นั้นแหละ แล้วคนกองนี้จะได้เจอรักดีๆ ในเร็วๆนี้ใช่ไหมไพ่ดูไพ่ที่เด้งมาที่คืออะไร โอ้ จะได้เจอสิทำไมจะไม่ได้เจอล่ะเด้งมาขนาดนี้ บางทีบางคนอาจจะมีใครบางคนที่แบบเป็นเพื่อนกันหรือรู้จักกันอยู่แล้วอ่ะเขาอาจจะรอคอยคุณอยู่ก็ได้ใครจะไปรู้ มาดูซิไพ่จะให้กำลังใจอะไรคนกองนี้นะจ๊ะ จริงๆมีเกณฑ์เนี่ยจักรวาลจะส่งคนของคุณมาให้อยู่แล้ว ถามว่าคุณจะได้รักดีๆไหมเหมือนไพ่กำลังจะบอกว่าคุณมีรักดีๆอยู่รอบตัวอยู่แล้วนะ มาจากครอบครัวมาจากเพื่อน มาจากคนที่หวังดีกับคุณ ดังนั้นรักดีๆมันมีอยู่แล้วถ้าเกิดคุณอยากจะตามหารักดีๆในช่วงนี้ แล้วก็คนที่ดูแลคุณยังไงเหมือนไพ่บอกให้เราไปโฟกัสคนกลุ่มนั้นก่อนแล้วก็ใช้เวลาของเราไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะได้เจอจริงๆในคนกลุ่มนั้นอาจจะมีใครบางคนที่เขารอเราอยู่ก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหม ก็เป็นเรื่องราวความรักอีกเรื่องราวหนึ่งที่ไพ่อยากจะบอกไม่รู้ว่าจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้หรืออาจจะตรงแค่ 10% 5% อะไรอย่างนี้ก็ได้ฟังเพื่อความบันเทิงปล่อยจอยไปนะจ๊ะก็อยู่ที่คุณเลือกเนาะว่าคุณจะรอเขาหรือเปล่าหรือจะ move on หรือการรอจะเป็นการรอแบบว่าฉันก็ใช้ชีวิตของฉันไปเรื่อยๆมีใครที่ฉันถูกใจฉันก็เปิดใจคุยอาจจะเจอคนที่ใช่กว่าก็ได้แต่ถ้าวันหนึ่งเขาจะกลับเข้ามาแล้ววันนั้นฉันโสดเขาโสดฉันจะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ก็ได้เหมือนกันมันก็ไม่ผิดอยู่ที่คุณเลือกนะจ๊ะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะรักทุกคนนะคะชา